วันนี้ผมจะเอาผลคิสึเนะมา vs กับผลทีเร็กเรามาดูกันนะครับว่าใครมันจะเจ๋งกว่าใครรู้เนี่ยว่ามันเจ๋งกว่ากันเนี่ยคอมเมนต์มาบอกพี่ทีนะครับใครไม่รู้ก็ดูคลิปนี้ให้จบหมูหยองshop ร้านไก่ตันที่ดีที่สุดในประเทศไทยมีเผ่า V4 ID เทพครบ 7 หมัดและยังมีผลปีศาจให้เลือกอีกต้องมากมายกล่องสุ่มไก่ตันที่โคตรเทพใครสนใจกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
เอาละครับวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Blox Fruits กันอีกแล้วซึ่งในวันนี้นะพี่ก็จะมาเอาผลคิสึเนะกับผลทีเร็กเนี่ยมาปะทะกันนะครับว่า1ต่อ1เนี่ยใครจะไหวกว่ากันนะฮะดูถึงความโหดเพราะว่ามันมาใหม่ทั้งคู่ไงน้องๆยังไงเดี๋ยวก็ไปดูคลิปพร้อมกันเลยนะฮะและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามนะฮะใครไม่กดขอให้เป็นเกย์ไปเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันดีกว่าน้องๆไปกัน เอาล่ะถ้าพูดถึงผลทีเร็กกับผลคิสึเนะนะฮะสองผลนี้ก็จะเป็นผลสัตว์มายาทั้งคู่นะฮะตัวหนึ่งเป็นจิ้งจอกเก้าหางตัวหนึ่งเป็นไดโนเสาร์พันปีโอ้โหยังเจ๋งเลยนะฮะเดี๋ยวมาดูตอนแปลงร่างกันดีกว่าครับคิสึเนะ โอ้โหจิ้งจอกอย่างเฟี้ยวแล้ววิ่งอย่างไวเลยนะฮะความไวในการวิ่งนี่ไม่ธรรมดาจริงๆน่าเหลือเชื่อจัดเดี๋ยวต่อไปมาดูทีเร็กแปลงร่างกันบ้างดีกว่า โอ้โห อลังการงานสร้างไดโนเสาร์พันปีตาแดงเถือกเลย อย่างเฟี้ยวนะฮะก่อนที่จะไปดูเรา PVP กันนะครับก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะใครไม่กดเป็นเกย์นะเว้ยระวังทีเล็กแง้มไงทีเล็กมันจะกัดนะเว้ยใครไม่กดติดตามอะระวังนะแค่นั้นละไปดูกันดีกว่าเวลาบวกกันจะเจ๋งแค่ไหนคู่เนี้ย ตอนนี้ก็มาอยู่ที่คอลอสเซียมนะครับก็เดี๋ยวเราจะมา PVP กับคนที่ชื่อว่าเมโลดี้นะใครก็ไม่รู้ทักทายหน่อยทักทายหน่อย
ครับสวัสดีครับ
แน่มาแล้ว
อืม
ใจเย็นใจเย็นโอ้โหอย่าทักทายแรงสิมาถ้าเราไม่อยากเสียค่าหัวนะฮะเราก็ต้องมาเป็นพันธมิตรกันซึ่งเป็นพันธมิตรที่ต่อสู้ในคอลอสเซียมไงมาเด็
โอเค โอ้แต่ว่าตอนนี้ติด PVP นะลงไม่ได้
เอาดี
เข้าไม่ได้
มันติดขนาดนั้นเลยเหรอนั่นไงเผ่าเงือกกับเผ่าเงือกก็ต้องเจอกันแล้วแหละระหว่างไดโนเสาร์กับจิ้งจอกเก้าหางใครจะเจ๋งกว่ากันนะฮะรอดู
อุ๊ยไดโนเสาร์อยู่แล้วเปล่า
ไดโนเสาร์สู้ไม่ได้หรอกมาดิมาเลย
เอ๊ะหายติดแล้ว
โอเค 3 2 1มา
อาจจะโดนกัด ไดโนเสาร์
นี
นี่
่
เลยไดโนเสาร์
พ่นขี้ปากไปก่อนเลยอันดับแรก
เฮ้ยไหนเนี่ย
หาเจอเปล่าหาเจอเปล่า
ค้นหา ด
อุ้ยอุ้ย
ของงับหน่อยงับหน่อย
อะไรวะน่ะอะไรวะน่ะไม่ให้งับไม่ให้งับไปแล้วหนีแล้วหนีก่อนหนีก่อนเด้งขึ้นฟ้าฮะ
อืม เดียวค้นหา ลองดู
มาดีโอ้โหคิสึเนะนี่แม่งตึงจัด
ไดโนเสาร์ไม่ยอมเฮ้ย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 
เอ้ย ไอ้แน่ไม่โดน
หลบทางหลบทางดูด เออ
ไดโนเสาร์เนี่ยโอ้โหโอ้โหนี่มันทีเร็ก 1,000 ปีนี่หว่า
โอ้โฮ มันไว ที่นี้นี่มันไวจริงๆเลย
อยู่แล้วหมายจิ้งจอกไง
นี่เลยขวนเลยขวนเลย
ใครจะอ้วนตุ้ยนุ้ยเหมือนทีเร็กล่ะครับโอ๊ย
นี่แน่
ด่าไม่ได้เลยนะ
โอ้แรงแรงมาก ดูด
ดูดไหนดูไปไหนโอ้โหไม่โดน
รุดอืม
เอ้ยเอ้ยแย่ เปิดเผ่าเลยไม่สน V3 ไปก่อนอุ้ยไอทีเล็กนี่มันมีแบบว่าเวลาโดนโจมตีแล้วหน้าจอมันสั่นเนี่ยนะฮะน้องๆโอ้โห ไม่ได้แดกไม่ได้แดกน้องโอ้โหแปลงร่างเลยมาดิ
งำ เฮ้ยไดโนเสาร์มาแล้ว ว่าเหมือนกัน
เผ่ากับเผ่ามาเจอนะฮะเผ่าเงือก เอ้ยไม่โดนแย่ละ
หวานเลย หือ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่โดนไม่โดน
เฮ้ย
มาดิ
เฮ้ยขยับไม่ได้
นี่ไงโอ้ยทีเล็กแม่งแรงจัดทีเล็กไม่ได้แอมพี่หรอก
นี่ไง แล้วเปิดกีตาร์เลย
พูดถึงก็ลืมกีตาร์ไปเลยนะฮะวิ่งติด
เฮ้ยขอดูดหน่อยขอดูดหน่อยขอดูดหน่อยดูด
เอ้ยเอ้ย นี่ไงโอ้โห
ดูด
ขอพูดคุณฟ้าแป๊บนั่นแน่ทำอะไรอุ้ยไม่โดน
นี่แน่
จะหลุดออกจากคอลอสเซียมแล้วมาดิเปิดกีตาร์ดักไว้ก่อน
ไม่เข้าไปลอง
กันมันเข้ามาใกล้ฮะน้องๆ
เข้าไปลอง
<laughs> มา
อาจริง
โคตรอึดอ่ะอึดกับอึดมาเจอกันอะฮะ มา
ปึ๊บ
โอ้ยอุ้ยอุ้ย
ตึม
แล้วผมโดนไงแล้วผมโดนด้วยไง
เฮ้ย
มาดิโอ้โหต่างคนต่างตึงนะฮะ
เฮ้ย
มาดิคุณแปลงร่างเหรอผมก็จะแปลงร่างเหมือนกัน
ไดโนเสาร์ของงับหน่อยไดโนเสาร์ของงับหน่อย
โอ้ย
ของงับหน่อย
มาดิไม่ได้งับง่ายๆอุ้ย แปลงร่างบ้างแล้วไม่สนใจฮะ
ตึม เฮ้ยจิ้งจอกมาแล้วจิ้งจอกมาแล้ว
จิ้งจอกจิ้งจอกมาแล้วจิ้งจอกสแปมด้วยมาดิ
เอ้ย เอื้อ
<laughs> โอ้ทำไมมันอึดจังวะแม่งทีเล็กนี่ยิ่งแปลงมันเผานี่แม่งยิ่งอึดโอ้โหดูดิดูดิแล้วหน้าจอผมสั่นอย่างนี้เลยนะถ้าติดสถานะของทีเล็กอะ
งำๆๆๆๆๆ
มาดิมาดิ
ฟาดหา โอ้โฮโคตรแรงจิ้งจอกโคตรแรง
ไปไหนละ
นี่ไงวิ่งหนีไง
วิ่งหนีไหนหนีเหลือเกิน
ของับหน่อยของับหน่อย
วันนี้คงไม่ตายหรอกฮะน้องๆเพราะว่ามันอึดทั้งคู่ไง
งับ
<laughs> ต่างคนต่างเปิดเผา
ไข่ง่ายๆงำๆๆๆๆ
มาดิ
ของงับหน่อยของงับหน่อย โอ้โฮพี่อุ๊ยมันเร็วมากเลยนะเนี่ย
มาดิ มาดิ อุ้ยแย่แล้วโดนทำลายโดนทำลายอุ้ยเอาผมอยู่ใต้คอลอสเซียมเอา
อุ๊ยงับไม่โดน เฮ้ย
<laughs> มา
มา ไปไหนแล้วจิ้งจอก
อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับ
เนี่ย
อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับ
เฮ้ย โคตรแรง
อยู่นี่ครับ
มาเลย ปาด
มาอยู่นี่ครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยผมจะตายเป็นไปไม่ได้
อุ๊ยไปแล้วไปไหนแล้ว
เป็นไปไม่ได้ เอ้ยเป็นไปไม่ได้
<chuckles> ไม่โดน
แย่แล้วผมแย่แล้วทุกคนเอ้ยมาดิมาดิโถ
โอ๊ย แหมของงับหน่อย ของงับหน่อย
เฮ้ยงูอะตีก็ตีให้ตายนะเว้ยตีไม่ตายนะเดี๋ยวนายตายแทนนะนายฮะไม่โดนโอ้โห
เฮ้ย
มาดิอุ้ยเอ้าแย่ละแย่ละเอ้าแข่งจบแล้วคือผมแพ้แล้วเหรอทุกคนโอ้โห
ปาด เรียบร้อย ใช่ครับตาย
นี่ผมแพ้แล้วเหรอเนี่ยไม่น่าเชื่อ
กว่าจะตาย
หมูหยองshop ร้านไก่ตันที่ดีที่สุดในประเทศไทย มีเผ่า V4 และไก่ตันที่โคตรตึง ID ครบทั้ง 7 หมัด และกล่องสุ่มอีกมากมาย ใครสนใจกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
กว่าจะตายกันได้นะฮะโคตรยากเลยทีเล็กแม่งโคตรอึดเลยนะตอนแปลงเผ่าเงือกเนี่ยแต่ว่าคิสึเนะก็อึดเหมือนกันแต่ว่าตายก่อนไง <laughs> มาเดี๋ยวเปลี่ยนกันบ้างมาเดี๋ยวผมเล่นเป็นทีเล็กคุณเล่นเป็นเป็นคิสึเนะบ้างเอาให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยว่า
เร็วมากครับ
skill ใครมันจะเจ๋งกว่ากันมา
โอเคงั้นตอนนี้ผมยังไม่ได้แปลงร่างนะผมมีแค่1หาง
ได้หมดได้หมดสดชื่นอ่ะ มาแล้วฮะเริ่มแล้วจังหวะนี้ มาดิ
โอ้ ไม่เอาไม่อยากโดนไดโนเสาร์งับ
มันไปไหนแล้ว
โอ้โฮมันยากมาก
มาดิ ไปไหนแล้ว
เอาล่ะโดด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 เฮ้ยไดโนเสาร์
มาดิ
นี่แน่
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
<chuckles> เฮ้ยโดนกีตาร์
เฮ้ยไม่โดน
อ่า
แย่ละ skill ผมไม่โดนเลยวะ โอ้โหโอ้โห
อุ้ยไดโนเสาร์
อะไรครับเนี่ยทำไม
<chuckles>
skill มันมั่วโอ้โหแย่ละ โอ้ยเปิดตาบ้าง
เพื่อ
มาไอเราก็ตึงไอเราก็ตึง
แหละ
ไอเราก็ตึงไงอุ้ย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 ดอกเดียวเจ็บเลย <laughs> ลิ้นพันเลยเมื่อกี้
ผมดวง30ตัว
มาดิอุ้ย แย่ละแย่ละไม่ต้องเปิดเผาหรอกเดี๋ยวแม่งตายยาก <laughs> มา
ไอ้หลอดเต็มแล้วนะเปิดไหม
ตึงเลยตึงเกินไม่เอาไม่เปิดไม่เปิดเราต้องไม่เปิดเผาเราต้องไม่เปิดเผาโอ้โหแพ้ละเราเป็นคนแพ้งั้นเหรอเจ้าเมโลดี้ทำไมนายเก่งอย่างนี้แพ้เฉยเลยโอ้โหมองไปดูที่ค่าหัวครับ
ไม่
30M นะคนที่ชื่อเมโลดี้เนี่ยเขาตึงจัดเลยไง ตึงจัดเลยไงขออีก win หนึ่งได้ปะคำเดียว
ได้ครับ
มาเขาบอกว่าได้ครับเอาให้เด็กมันรู้จักผมมาคิซึเนะมาเด็แก้มือ
นี่ของใครอ่ะที่เจนนี่เหมือนกันเหรอ
ไม่คิซึเนะกับทีเล็กไง
ได้เลยของทีเล็กค่รับ
โธ ซีรีส์เนี้ยมันเป็นคลิป VS ใครเจ๋งกว่าก็จะได้รู้กันไปเลยมา
โอเคของงับหน่อยครับ
ได้เลย ใครงับใครเดี๋ยวรู้กัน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 เอ้า
โอ้ ย แรงมาก
เดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กัน ขอ combo เดียวแค่นั้นแหละโอ้ย
โอ้ โดนจริง
โดนตันโดนตัน แล้วตันสวนคืน
เยื่อ
มาดิอุ้ยทำไม lag ping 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 เซิร์ฟ ping นะอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
ของงับหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
งับหน่อย
หนีอันนี้อันโอ้ย skill cooldown skill cooldown skill cooldown นานโพด มาดิมาดิ
โอ้โหแรง
นี่ไงนี่ไงเข้าหน้าไปที
เอาแล้วเนี่ย
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวลืมปิดภาษา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกดเปิดทันเว้ยเปิดเผาทันเว้ยมาดิ
<chuckles> เปิดสอบหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่เปิดเผา V3 ดิโถเอ้ยใช้ได้แค่ V3 นะ V4 อย่านะน้องมาเลยโอ้ยมาเลยมาเลยโอ้ยมาดิ
ของงับหน่อย
ขอชนหน้าทีและยิงที่ปากเข้าไปอีกทีไม่โดนวะ
โอ้โคแรง มาแล้วฉลาม
อุ้ยอุ้ยแย่ละ
<chuckles> ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์เว้ย
<chuckles>
<laughs> ไม่ใช่ฉลามเว้ยมาดิโอ้โหข่วนไม่โดน
ดูด ดูด
ดูดูดูอุ้ยอุ้ยดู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 ใจเย็นใจเย็น
ดูดดูด
skill เขาค่อนข้างที่จะโหดเลยนะฮะทีเล็กเนี่ยเราจะชนะเขาได้สักทีมั้ยเนี่ย
ยำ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 
ไม่ได้แง้มไม่ได้แง้มอุ้ยไม่โดน
ดูด
มาดิโอ้โหแย่แย่จัดแย่จัด ตอนนี้แย่จัด
เอือยำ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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โดนสแปม กลับไปกลับไปกลับไปอย่ามายุ่ง
ยำ อ่า
แปลงร่างบ้างแล้วมาเราฟอร์มตึงบ้างแล้ว
เฮ้ย
มาดิมาดิผมฟอร์มตึงบ้างแล้วผมฟอร์มตึงบ้างแล้ว
เฮ้ยจะตาย
มามามา
มาแล้วนี่ไง
โอ้ย อะไรอุ้ยเกือบโดน
เฮ้ย เฮ้ยแย่แล้วอ้าวหมด
โดนโดนโดนอย่างนี้โดนอย่างนี้ตายเอ้า
ไปแล้วเราจะตาย
ชิบหาย ตามทันไหมเนี่ย
ไม่นะ
จังหวะนี้ โอ้ยโอ้ย โอ้ยแล้วไม่มีปีกไม่มีเผ่า V3 แย่แล้ว มาดิ
ตายจะตายแล้ว
มาโอ้โหไม่โดนเฉยน้อง
เฮ้ยเราจะตาย
โอ้ย
จะใกล้จะตาย พี่
เฮ้ยเอา
ออกนะ
ตึงเกินตึงเกินเมโลดี้ตึงเกินตึงเกินเอา
ไม่เอาก่อนจะตาย
ตึงเกินเอายังไม่ตายเหรอเฮ้ยอึดเกิน
โอเคเจุกอยู่จุกอยู่
อย่าจุกอย่าจุกอย่าจุก มาดิไม่ได้แอมไม่ได้แอมไม่ได้แอมฉันหรอกแย่เลยว่ะน้องๆเล่นยากจัดคนนี้เขาเก่งนะฮะ
โอ้ยจะตายจะตาย
โอ้โห หัวกิวผมจะเก่งไปไหนเนี่ย
เอ้ยเลือดเหลือ200แล้ว
200แล้วนะ เอาละครับตีไข่แตกแล้วฮะ2-1ตอนนี้ก็เป็นผลสรุปว่านะฮะผลทีเล็กก็น่าจะตึงพอๆกับผลคิสึเนะแหละแต่ว่าอยู่ที่ฝีมือแหละฮะน้องๆ
ไม่นะ
<laughs> ไม่ได้อยู่ที่อะไรเลยอยู่ที่คนเล่นครับก็เป็นว่าสรุปในครั้งนี้ก็คิสึเนะน่าจะ winner ไปเนาะให้คิสึเนะ winner แหละ
ใช่ครับผมว่าคิเทเนะเก่งกว่า
คิสึเนะน่าจะเก่งกว่าอยู่แล้วเพราะว่าราคามันแพงกว่าด้วยแหละ ก็เป็นยังไงกันบ้างฮะสำหรับคลิปในวันนี้ซึ่งการ vs กันทั้งคู่เนี่ยระหว่างคิสึเนะกับทีเล็กเนี่ยมันก็ไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะต่างคนต่าง fighting กันไปแต่ว่าพี่เอนให้ฝั่งคิสึเนะเป็นฝ่ายชนะนะครับเพราะว่ามันเจ๋งกว่าอยู่แล้วราคาก็แพงกว่าความเท่ก็เท่กว่านะเพียงแค่ว่าไอทีเล็กมันถูกกว่าเท่านั้นแหละแต่ว่า skill มันก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะฮะยังไงเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยเด้อไปเดี๋ยวพี่ไปละบ๊ายบาย
หมูหยองshop ร้านไก่ตันที่ดีที่สุดในประเทศไทย มีเผ่า V4 ID เทพครบ 7 หมัด และยังมีผลปีศาจให้เลือกอีกต้องมากมาย กล่องสุ่มไก่ตันที่โคตรเทพ ใครสนใจกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ